สวัสดีค่ะ วันนี้ 21 มกราคม 2569 นะคะ ก็อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ วันที่ 8 กุมภาที่จะถึงนี้
ใช่ค่ะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ คนไทยเรากำลังจะต้องไปเข้าคูหากันอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มันพิเศษกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ
มันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งสสอย่างที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
ถูกค่ะ ครั้งนี้มันคือการโหวตบนพิมพ์เขียวของประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะเราทุกคนจะถูกถามด้วยคำถามเดียวเลย แต่เป็นคำถามที่แบบทรงพลังมากๆ ก็คือ ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ครับ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่การเมืองในสภาจริง ๆ นะครับ มันกระทบกับชีวิตเราทุกคน ตั้งแต่โครงสร้างอำนาจ เงินในกระเป๋า ไปจนถึงสิทธิที่เราใช้กันทุกวัน
วันนี้เราเลยจะมาลองไล่เรียงกันดูหน่อยค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราไปรวบรวมมา ทั้งรายงานข่าวสรุปจากเวทีดีเบต แล้วก็บทวิเคราะห์ต่าง
ครับ เพื่อจะมาแกะดูข้อโต้แย้งของทั้งสองฝั่ง ว่าทำไมฝ่ายหนึ่งถึงอยากจะรื้อสร้างใหม่ไปเลย ในขณะที่อีกฝ่ายบอกว่าซ่อมเฉพาะจุดก็น่าจะพอแล้ว
ๆ ค่ะ แล้วอะไรคือเดิมพันที่แท้จริงของการตัดสินใจครั้งนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นนี้ต้องบอกว่าแบ่งสังคมชัดเจนจริง
ชัดเจนมากค่ะ ล่าสุดกกตก็เพิ่งเปิดเผยตัวเลขมา มีพรรคการเมืองแจ้งจุดยืนเข้ามา 35 พรรค
ๆ ครับ
18 พรรคบอกเห็นชอบให้มีฉบับใหม่ แล้วก็อีก 14 พรรคบอกไม่เห็นชอบ
ตัวเลขนี่แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาเริ่มกันที่เวทีดีเบตที่เพิ่งจัดไปดีกว่าค่ะ ข้อโต้แย้งหลักๆ ของฝั่งที่อยากจะเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย เขามองว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญปัจจุบันมันอยู่ตรงไหนคะ
สำหรับฝ่ายที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงหรืออยากแก้ทั้งฉบับเนี่ยนะคะ แกนความคิดของเขาเลยเนี่ยมาจาก 3 เรื่องหลักๆ เรื่องแรกสุดคือเรื่องที่มาค่ะ
ที่มา
ครับ เขามองว่ามันไม่ชอบธรรมมาตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะรัฐธรรมนูญปี 60 มันเกิดมาจากคณะรัฐประหาร ไม่ได้มาจากเจตจำนงของประชาชนจริง
แล้วการทำประชามติครั้งนั้นก็บรรยากาศมันก็ไม่ได้เปิดกว้างเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ หลายฝ่ายมองว่ามันเกิดขึ้นในบรรยากาศที่ค่อนข้างปิดกั้นการแสดงความเห็น เหมือนถูกมัดมือชกยอมรับแต่ไกลๆ นี่คือเสาหลักต้นแรกของเขาเลย
ๆ ค่ะ ประเด็นเรื่องที่มานี่ถูกพูดถึงบ่อยมากจริง ๆ แล้วเสาหลักต้นที่2ล่ะคะ
ต้นที่ 2 คือเนื้อหาครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย ฝ่ายสนับสนุนวิจารณ์หนักมากว่า เนื้อหารัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้อำนาจของประชาชนอ่อนแอลง
อืม
มีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าองค์กรอิสระ และก็วุฒิสภาที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน แต่กลับมีอำนาจมหาศาลเลย
พอพูดถึงองค์กรอิสระ ขยายความนิดนึงนะคะ ก็คือหน่วยงานอย่างกกตหรือปปชอะไรแบบนี้ ที่ควรจะทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเป็นกลาง
ถูกต้องครับ ซึ่งฝ่ายที่อยากแก้เขาก็มองว่าองค์กรพวกนี้ถูกออกแบบให้มีที่มาที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลมันบิดเบี้ยวไป
ค่ะ
แล้วก็ยังมีประเด็นสส250 คนที่มีอำนาจเลือกนายกได้ แต่ที่มากลับไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเลย
และที่เจ็บใจสำหรับฝั่งนี้มาก ๆ เลย คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกโฆษณาว่าเป็นฉบับปราบโกง
ใช่ครับ แต่ในเวทีดีเบต คุณจาตุรนต์ฉายแสงก็ชี้ข้อมูลให้เห็นเลยว่า ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ดัชนีความโปร่งใสของไทยกลับแย่ลงเรื่อยๆ
อ้าว
ครับ มันสวนทางกับคำโฆษณาโดยสิ้นเชิงเลย
เหมือนยาที่ให้มามันไม่ช่วยรักษาโรค แถมอาจจะทำให้อาการหนักกว่าเดิมอีก แล้วเสาหลักต้นสุดท้ายของฝั่งนี้ล่ะคะ
ต้นสุดท้ายคือ กลไกการแก้ไขครับ คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกออกแบบมาให้แก้ไขได้ยากมาก ๆ ในทางปฏิบัติ
ยากยังไงอะคะ
คือต้องใช้เสียงสวเห็นชอบด้วย ต้องผ่านประชามติหลายขั้นตอนมาก มันซับซ้อนจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เหมือนเป็นการล็อกประเทศไว้กับที่ด้วยยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ซึ่งในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ การมีแผนที่ล็อกตายตัวไว้ 20 ปี มันก็อาจจะ
อาจจะทำให้ประเทศเราเดินไปผิดทาง และก็แข่งขันกับใครไม่ได้เลยครับ
ฟังดูแล้วเหตุผลของฝั่งที่อยากจะรื้อสร้างใหม่ก็หนักแน่นมากเลยนะคะ คือมาจากความรู้สึกว่า ระบบปัจจุบันมันมีปัญหาตั้งแต่ต้นทาง เนื้อหาก็ไม่ตอบโจทย์ แถมยังถูกล็อกกุญแจไว้อีก
ครับ
แต่ในทางกลับกัน การจะทุบบ้านทั้งหลังทิ้งมันก็เป็นเรื่องใหญ่และเสี่ยงมาก อะไรคือความกลัวหรือเหตุผลหลักๆ ของฝั่งที่บอกว่า เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนขนาดนั้นล่ะคะ
แน่นอนครับ ฝั่งที่คัดค้านการร่างใหม่ หรือที่เสนอให้แก้เป็นรายมาตราเนี่ยเขาก็มองจากมุมของความเสี่ยงเป็นหลักเลย มีความกลัวอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือ ความเสี่ยงและความมั่นคง
ความมั่นคงของประเทศเลย
ใช่ครับ มีความกลัวว่าการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งทั้งฉบับ อาจจะสร้างสุญญากาศทางการเมืองนำไปสู่ความวุ่นวายได้ หรืออย่างที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ใช้คำที่แรงมากว่าอาจจะเกิดกะเลียยุคเลยทีเดียว
โห
ครับ เขาเลยเสนอว่าถ้ามีข้อบกพร่องตรงไหน ก็แก้เป็นมาตราต่อตาไปดีกว่า เหมือนซ่อมหลังคาที่รั่วไม่ใช่รื้อบ้านทั้งหลัง
ก็เป็นมุมมองที่เข้าใจได้นะคะ คือไม่อยากเสี่ยงกับความไม่แน่นอน แล้วประเด็นที่สองที่เขากังวลคืออะไรคะ
ประเด็นที่ 2 นี่น่าจะเป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งและอ่อนไหวที่สุดของฝ่ายคัดค้านเลย ก็คือการปกป้องสถาบันครับ
อ๋อ
ครับ เขากังวลว่ากระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจจะถูกคนบางกลุ่มแทรกแซงเพื่อเข้าไปแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 ที่เกี่ยวกับรูปแบบของรัฐและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
ซึ่งเรื่องนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลก็ประกาศจุดยืนชัดเจนมาก
ชัดเจนมากครับว่าจะไม่ยอมให้แตะต้องสองหมวดนี้เด็ดขาด
ค่ะ ประเด็นนี้ถือเป็นเส้นแดงของหลาย ๆ ฝ่ายเลย แล้วความกังวลสุดท้ายของพวกเขาล่ะคะ
เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากๆ คือ ประสิทธิภาพและงบประมาณครับ
เรื่องเงิน
ใช่ครับ ในเวทีดีเบต คุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ที่เป็นสวเนี่ยได้ให้ข้อมูลว่าการทำประชามติแต่ละครั้งใช้งบประมาณมหาศาล
เท่าไหร่คะ
อาจจะครั้งละ 3,000 ถึง 4,000 ล้านบาท แล้วถ้ากระบวนการร่างใหม่ต้องทำประชามติถึง 2-3 ครั้งตามขั้นตอน ตัวเลขอาจจะพุ่งไปถึงหมื่นล้านบาทได้เลย
โห หมื่นล้าน นี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะคะ เงินจำนวนนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย
ใช่ครับ เขาก็มองว่าเงินจำนวนนี้ควรเอาไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ
นอกจากนี้ฝ่ายคัดค้านยังมองว่า รัฐธรรมนูญปัจจุบันก็มีกลไกที่ดีอยู่แล้ว อย่างการมีวุฒิสภาที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเบรก
เบรก
ครับ คอยตรวจสอบและคานอำนาจสสที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเปรียบเสมือนคันเร่งที่อาจจะพุ่งไปข้างหน้าเร็วเกินไป การมีเบรกไว้บ้างก็ช่วยให้เกิดความรอบคอบมากขึ้นครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เห็นว่าการถกเถียงมันไม่ได้มีแค่ว่า แก้หรือไม่แก้แล้ว แต่ถ้าจะแก้มันลึกลงไปอีกว่า แก้อย่างไร
ใช่เลยครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านวาระแรกไปแล้ว2ฉบับ ที่สะท้อนปรัชญาที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ บทวิเคราะห์จาก Policy Watch เปรียบเทียบสองร่างนี้ไว้ได้ดีมาก ร่างแรกคือ ร่างของพรรคประชาชน ที่จะเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนให้มากที่สุด
ค่ะ
โดยออกแบบให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร ที่จะมาจากการเลือกตั้งทางอ้อมส่วนหนึ่ง และที่สำคัญคือ มีสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจาก 77 จังหวัดเลย
เดี๋ยวนะคะ ขอขยายความคำว่าสสรให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อน สสรหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญก็คือเหมือนเป็นสภาชุดพิเศษที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างเดียวเลย พอเขียนเสร็จก็หมดหน้าที่ไปแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เป็นสภาเฉพาะกิจเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ซึ่งร่างของพรรคประชาชน จะเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกคนเข้ามาทำหน้าที่นี้ให้มากที่สุด
อืม แล้วอีกร่างหนึ่งล่ะคะ
ในขณะที่อีกร่างหนึ่ง คือร่างของพรรคภูมิใจไทย จะเน้นการคัดเลือกผ่านกลไกของรัฐสภาเป็นหลักเลยครับ
อ๋อ
คือให้สสและสวในปัจจุบันเป็นคนเลือกสสรจากตัวแทนจังหวัดและผู้ทรงคุณวุฒิ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้วแต่มันคือคำถามเชิงปรัชญาเลยว่าเราเชื่อมั่นในกระบวนการแบบไหน
ใช่ครับ
ร่างแรกเหมือนจะบอกว่าต้องเชื่อมั่นในพลังของประชาชนโดยตรง ให้ประชาชนเลือกตัวแทนของตัวเองเข้ามาเขียนกฎกติกาใหม่ แต่อีกร่างหนึ่งเหมือนจะบอกว่าให้เชื่อมั่นในสถาบันการเมืองที่มีอยู่แล้วอย่างรัฐสภาเป็นคนชี้นำกระบวนการ
นี่คือหัวใจของมันเลยครับ มันคือความขัดแย้งของความไว้วางใจ ว่าเราจะไว้วางใจใครมากกว่ากัน ระหว่างประชาชนกับนักการเมือง ในการสร้างอนาคตของประเทศ
ค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้การลงประชามติครั้งนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะไม่ใช่แค่การเลือกระหว่างอยู่กับของเดิมกับสร้างของใหม่ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณด้วยว่า ถ้าจะสร้างของใหม่ ควรจะสร้างด้วยกระบวนการแบบไหน
ครับ
พอพูดถึงความซับซ้อนแบบนี้ มันทำให้สงสัยขึ้นมาเลยว่า แล้วในสถานการณ์แบบนี้ คนส่วนใหญ่เขาใช้อะไรในการตัดสินใจลงคะแนนกันแน่คะ มันใช้เรื่องของเหตุผลทางเทคนิคล้วนๆหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ บทวิเคราะห์จาก Policy Watch ที่อ้างอิงหนังสือ Referendums Around the World ให้มุมมองที่น่าสนใจมากว่า โดยทั่วไปแล้ว ผลของประชามติมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของคำถามอย่างเดียว
อ้าว
ครับ แต่มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เยอะมาก
แปลว่าการตัดสินใจของผู้คนมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของรัฐธรรมนูญโดยตรงอย่างนั้นหรอคะ เหมือนกับการโหวตเพื่อวัดความนิยมของรัฐบาลปัจจุบันไปในตัวด้วยหรือเปล่า
นั่นคือปัจจัยแรกเลยครับ คือคะแนนนิยมของรัฐบาล การลงประชามติมักจะกลายเป็นการโหวตไว้วางใจ หรือไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดปัจจุบันไปโดยปริยาย
อ๋อ
ถ้าคนพอใจรัฐบาลก็มีแนวโน้มจะโหวตตามที่รัฐบาลเสนอ แต่ถ้าไม่พอใจก็อาจจะโหวตสวนทางเพื่อเป็นการสั่งสอน
แล้วก็มีเรื่องเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ตามมาติดๆเลยครับ ปัจจัยที่ 2 คือภาวะเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนรู้สึกว่าปากท้องลำบาก ก็อาจจะอยากลงโทษรัฐบาลผ่านการโหวตครั้งนี้ได้เหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการใช้บัตรลงคะแนนเป็นเครื่องมือแสดงความรู้สึกต่อรัฐบาลและสภาพชีวิตของตัวเอง
ถูกต้องครับ ปัจจัยที่ 3 ที่สำคัญมากในบริบทของไทยตอนนี้คือ ท่าทีของชนชั้นนำทางการเมือง งานวิจัยจากทั่วโลกพบว่า ถ้าพรรคการเมืองใหญ่ ๆ เห็นตรงกัน ประชามติมักจะผ่านฉลุย
แต่ถ้าเสียงแตกกันแบบบ้านเราตอนนี้
ใช่ครับ ถ้าเสียงแตกกันรุนแรงแบบนี้ที่พรรคร่วมรัฐบาลเองยังเห็นไม่ตรงกันเลย ประชาชนมักจะเริ่มระมัดระวังและมีแนวโน้มที่จะปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง เพราะมองว่ามันเสี่ยงเกินไป
และปัจจัยสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องการรณรงค์และสื่อใช่ไหมคะ ประเด็นที่ซับซ้อนแบบนี้คงไม่มีใครอ่านรัฐธรรมนูญทุกมาตราเพื่อตัดสินใจ
แน่นอนครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าสุดท้ายแล้วการต่อสู้มันจะย้ายจากการอภิปรายเชิงเหตุผล ไปสู่การต่อสู้เชิงสัญลักษณ์และความรู้สึกแทน
อืม
สโลแกนง่ายๆที่ปลุกเร้าอารมณ์ได้ดี เช่น ร่างใหม่เพื่ออนาคตลูกหลาน หรือหยุดวิกฤตชาติ ปกป้องบ้านเมือง มักจะมีพลังมากกว่าการอธิบายรายละเอียดทางเทคนิคที่ซับซ้อนเป็น10หน้ากระดาษครับ
พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะยิ่งรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องไกลตัวเข้าไปอีก เป็นเรื่องของเกมการเมือง แต่จริง ๆ แล้วไอ้ตัวบทกฎหมายที่ดูน่าเบื่อพวกเนี้ยมันคือพิมพ์เขียวของกฎหมายทั้งหมดที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก บทวิเคราะห์จาก Policy Watch ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า รัฐธรรมนูญปี 60 ถูกวิจารณ์ว่าได้ตัดทอนหรือลดทอนสิทธิหลายอย่างที่ประชาชนเคยมีในฉบับก่อนๆไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆ
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ พอยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ อย่างเช่น สิทธิในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆจะเขียนไว้ชัดเจน แต่ฉบับปัจจุบันคำว่าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหายไป
เดี๋ยวนะคะ เรื่องสิทธิการศึกษาฟรีนี่เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับหลายครอบครัวเลยนะ การเปลี่ยนแปลงแค่คำไม่กี่คำในรัฐธรรมนูญมันส่งผลกระทบในทางปฏิบัติได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันคือการเปิดช่องครับ เมื่อรากฐานหรือพิมพ์เขียวมันเปลี่ยน กฎหมายลูกที่ออกมาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย หรืออย่างสิทธิในการได้รับบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง ก็ถูกลดทอนลงไป ยังไม่รวมถึงการหายไปขององค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคที่เคยมีเพื่อปกป้องสิทธิของเราเวลาไปซื้อของ
อืม แล้วก็ยังมีเรื่องสิทธิชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องสิทธิชุมชนในการแสดงความคิดเห็นต่อโครงการของรัฐ ที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของพวกเขา ซึ่งทั้งหมดนี้เคยถูกบัญญัติไว้อย่างแข็งแรงในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆแต่กลับอ่อนแอลง หรือไม่ปรากฏในฉบับปัจจุบัน
เท่ากับว่าเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการสร้างโรงไฟฟ้า หรือโรงงานอุตสาหกรรมใกล้บ้านเรา เสียงของคนในพื้นที่อาจจะมีความหมายน้อยลง
มีแนวโน้มเป็นเช่นนั้นครับ และมีอีกคำหนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งหายไปจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งฉบับเลย นั่นคือคำว่าการกระจายอำนาจ
คำว่ากระจายอำนาจไม่ปรากฏเลย
ครับ มีข้อสังเกตว่าคำนี้ไม่ปรากฏเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคำศัพท์ แต่มันสะท้อนปรัชญาการบริหารประเทศ และส่งผลในทางปฏิบัติอย่างมหาศาล
มันส่งผลยังไงในชีวิตจริงคะ
ในทางปฏิบัติ มันหมายถึงการที่อำนาจในการตัดสินใจและงบประมาณส่วนใหญ่ ยังคงถูกรวมศูนย์ไว้ที่กรุงเทพหรือส่วนกลาง
อ๋อ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างอบตหรือเทศบาล ขาดทั้งอำนาจและทรัพยากรในการแก้ปัญหาของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการขยะ การซ่อมถนน การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว หรือแม้แต่การรับมือกับปัญหาน้ำท่วม
ทุกอย่างต้องรอการอนุมัติและงบประมาณจากส่วนกลาง
ใช่ครับ ซึ่งมันทั้งช้าและอาจไม่ตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังแบบนี้แล้ว มันทำให้เห็นเลยว่าสำหรับฝ่ายที่สนับสนุนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การต่อสู้ของเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองระดับชาติ แต่มันคือการพยายามจะปลดล็อกศักยภาพของท้องถิ่น เพื่อให้เขาแก้ปัญหาปากท้องของตัวเองได้ดีขึ้นและเร็วขึ้น
ถูกต้องครับ การถกเถียงเรื่องรัฐธรรมนูญจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบทกฎหมายแห้งๆ แต่เป็นเรื่องของปรัชญาในการบริหารประเทศ ว่าเราจะเชื่อมั่นในอำนาจรวมศูนย์ที่สั่งการจากบนลงล่าง หรือเราจะเชื่อมั่นในการให้อำนาจท้องถิ่นได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของการเผชิญหน้าทางความคิดครั้งสำคัญของสังคมไทย ที่เราพยายามรวบรวมและกลั่นกรองมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มันชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักการเมืองหรือนักกฎหมาย แต่เป็นเรื่องโครงสร้างอำนาจ อัตลักษณ์ของชาติ และทิศทางเศรษฐกิจในอนาคตของเราทุกคน
ใช่ครับ และการลงประชามติในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ จึงเป็นเพียงก้าวแรกของกระบวนการที่ยังอีกยาวไกล และอย่างที่เราคุยกันไป ผลลัพธ์ของมันจะไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่น่าจะถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกของสังคม ความกังวลทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดคือ ระดับความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อผู้นำและสถาบันทางการเมืองทั้งหมด
สุดท้ายนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันมา มันทำให้เห็นว่าการลงประชามติครั้งนี้เปรียบเสมือนกระจกบานใหญ่ที่กำลังจะสะท้อนภาพความคิดของคนในชาติณเวลานี้เลยนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ เพราะคำถามบนบัตรลงคะแนนอาจมีเพียงข้อเดียวว่า เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ แต่ในใจของคนแต่ละคนอาจจะมีคำถามอีกมากมายซ่อนอยู่ ที่พวกเขากำลังใช้สิทธิ์ของตัวเองเพื่อตอบคำถามเหล่านั้นไปพร้อม ๆ กันครับ
เป็นคำถามแบบไหนคะ
ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า เราพอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราตอนนี้ไหม เราเชื่อมั่นในอนาคตของประเทศนี้แค่ไหน หรือเราอยากเห็นประเทศไทยในอีก 10 ปีข้างหน้าเป็นแบบใด การกาบาดในวันนั้นอาจเป็นคำตอบต่อคำถามเหล่านี้ มากกว่าคำถามบนกระดาษก็เป็นได้ครับ